หลบหนีความวุ่นวาย แล้วไปหาไออุ่นของธรรมชาติ วันนี้เราจะพาไปซ่อนตัวในไออุ่นของธรรมชาติที่ น้ำพุร้อนหินดาดอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่ไม่ใช่แค่น้ำร้อนธรรมดา แต่เป็นแหล่งบำบัดที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยาก การเดินทางมาน้ำพุร้อนหินดาดค่อนข้างง่าย จากตัวเมืองกาญจนบุรีใช้เวลาขับรถมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เส้นทางคดเคี้ยวนิดหน่อย แต่เต็มไปด้วยธรรมชาติ วิวสวยๆ ได้ชมกันตลอดทาง ไปเช้าๆ หรือเย็นๆ อากาศจะดีมาก บรรยากาศฟินสุดๆ ถ้าอยากพักใจให้ธรรมชาติโอบกอดเรา น้ำพุร้อนหินดาดจะเป็นจุดหมายที่คุณไม่มีวันลืม
ผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่สบายที่สุดแล้ว มันมีที่ให้นั่ง แล้วก็อุณหภูมิก็กำลังดี <laughs> น้ำใสนะ แต่เมื่อคืนเรามาเราจะไม่เห็นความใสจริงๆมันใส
อืมน้ำใสกิ๊กเลย
อันนี้เป็นรีสอร์ทที่เราพักนะครับ ด้านหลังก็ติดน้ำเลย ดีมากนะครับที่นี่ คุณป้าดูแลใจดีมากเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพง หกร้อยเจ็ดร้อย ควรจะมาพักเตรียมเงินสดมาด้วยนะครับ เพราะว่าคุณป้าจะไม่รับโอนนะครับ คุณป้าเคยโดนโกงไปสี่ห้อง ก็เลยแกก็เลยไม่รับโอนเลย สงสารแกนะครับ ควรจะพักเตรียมเงินสดนะ มีศาลร้างอยู่ใต้ต้นนี้ใช่เลย บ้านลุงยักษ์ ขลังมากครับ
ฝนตกนะจ๊ะเบบีตอนนี้เรามาถึงประมาณท่ามะกานะครับ แต่ว่าฝนก็ตกหนักเลยทางนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมทำความเร็วไม่ได้เลย ตอนนี้วิ่งได้แค่ประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบช่วงกาญจนบุรีก็ทางก็จะเป็นสองเลนแล้วนะครับ แล้วก็ฝนตกขนาดเนี้ยหนักเอาเรื่องเลยตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางออกจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ ก็นี่เป็นด่านสุดท้ายที่เป็นด่านทางออกของกาญจนบุรี แล้วต่อไปเราก็จะเข้าสู่ถนนหลวงของกาญจนบุรีนะครับ เนี่ยเราใช้เวลาจากบางใหญ่มาประมาณแค่ชั่วโมงเดียว ถือว่า save เวลามากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เดินทางมาประจำอ่ะ ผมว่ามันก็จะแพงไปไหมสำหรับค่าทางด่วนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยว แพงอยู่นะ
ตอนนี้เราถึงไซโยกนะครับ แล้วก็แวะซื้อเสบียงกันนะครับ ก็ข้าวเหนียว แล้วก็มีหมูฝอยหมูสวรรค์ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่เป็นน้ำตกไซโยกนะ แต่เราจะไม่ได้แวะนะ ช่วงเลยจากน้ำตกไซโยกมานะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นเขาแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นทางที่แบ่งเลนชัดเจนละ จะเป็นวิ่ง ฝั่งละสองเลนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะขับสบายหน่อย แต่ก็น่าจะสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะเจอเลนสวนนะครับ อ่า พูดไม่ทันขาดคำ เจอด่านแล้วก็เจอเลนสวนเลย ช่องเขาขาดปิดปรับปรุงชั่วคราว จ้า
นี่ช่อง เขาขาดปิดนะคะ
thank you
หมดเลย
ว้า อันนี้เขาจะแวะซื้อกาแฟกันใช่ไหม กาแฟน้องนี้ใช่ไหม
อือฮึนี่ร้านกาแฟ
กาแฟร้านนี้เด็ดนะครับ อ่า นี่บอกนี่ โยโยโย ไปที่พักก่อนใช่ไหม
ใช่ ไม่มีหมา นี่นะคะที่พักเรา จึ๊บจึ๊บเข้าก่อนก็ได้แม่ไปเอาไปดูห้องกัน
เข้าก่อนก็ได้ อืม
สปริงเนาะ
แล้วเราก็มาถึงที่นี่พร้อมกับฝนเลยครับ นี่คือห้องพักของเราชื่อว่า V Hot Spring Resort นะครับ อยู่ห่างจากจุดที่เดินไปตรงน้ำพุร้อนเนี่ยแค่ประมาณร้อยเมตรเราเดินไปได้เลยนะครับ เราจอดรถไว้ที่นี่เราก็เดินไปได้เลย แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกนะครับ เราก็เลยต้องอยู่ในห้องก่อน ห้องพักที่เราเลือกกันวันนี้นะครับ เป็นห้องพักที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนของห้องนอน แล้วก็มีแอร์ มีทีวี แต่ไม่มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยพิเศษเลยมาดูมาดู นี่ เราเปิดมาเป็นไง โอ้โห นี่คือด้านหลังของห้องพักของเรานะ มีลำธารผ่านอย่างนี้เลย แล้วก็น้ำตรงลำธารเนี่ยมันก็จะไหลไปสู่น้ำตรงที่เป็นน้ำพุร้อนนั่นเองนะครับ นี่ด้านหน้าห้องพักนะครับ ก็จะเป็นบ้านของคุณยายที่ดูแลอยู่ ท่านอยู่ที่นี่ดูแลอยู่คนเดียวนะครับ เนี่ย เก่งมากเลยครับ จัดการห้องพักรีสอร์ทได้ขนาดนี้ ดูสภาพน้ำแล้วจะได้เล่นไหมเนี่ย เราก็ตัดสินใจว่าไปเลยดีกว่า เราไปดูก่อน ไปดูหน้างาน ตอนแรกพักอยู่ห้องนี้ เพียงแต่ว่าคนมันรั่ว จากที่พักของเราเดินมา เอาจริงไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ เราก็จะมาถึง หินดาดเว้ย
อืม
ตอนเช้าพี่ซื้อตัวเองครับ
ยังครับ
เอาอย่างนะครับพี่สองคนนะพี่
ครับ ครับอ๋อต้องซื้อตรงนี้เลย
แต่การรอบ
เพิ่งมาครับ
ครับผมไม่เป็นไร เผื่อพี่มาแล้วไงบางที
เอาเอาตังค์เล่นได้ถึงกี่เออ
ได้ไม่ต้องซื้อ เออสี่ทุ่มพี่
โอ้โห
ไฟแต่ไฟแต่เที่ยงคืน
ครับ
ครับผม
แล้วตอนเช้าถ้ามาตอนเช้า
ตอนเช้าพี่มาตีสี่ตีห้าได้
ได้ครับ
แล้วค่อยๆขึ้นแต่ตัง
ครับ
สี่สี่ห้า
ครับผม
ขอบคุณครับ ค่อยตีสี่ตีห้าแล้วก็ค่อยเดินออกมาเสร็จแล้วค่อยออกมาจ่ายตังค์ใช่ไหม
เพราะคนมันน้อยพี่ ใช่ใช่ใช่
ครับขอบคุณครับ
เพราะตอนเช้าคนมันน้อยมากพี่
ครับ
ตีสี่ตีห้าหกโมงก็เริ่มมีคนละ
ยังไม่ตื่น
อ่ะยังไม่คุยไม่ได้หรอ
ครับผม
ได้มาหกโมงครับครับ
จะลองตื่นไหม แก
ไปไหน
แดง
อ๋อได้อยู่แต่น้ำมันแบบมันลงอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ ก็ลงได้
อืม
แต่ขุ่นนิดนึง
อ่ะแล้วมานั่งกินมาม่านี่ก็ได้เนาะมานี่มาตัวเล็ก ว่าไงครับ ว่าไงลูก
อ้วน
มา
ยังไม่ได้ซื้อของมากินเลยถ้าซื้อของมากินจะให้กินด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยว สวบสวบ ก็ เติมพลังกันก่อนเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วแต่วันนี้ดูท่าทางเราจะแช่น้ำลำธารไม่ได้แต่เราจะแช่บ่อน้ำพุร้อนได้นะครับเพราะว่าน้ำลำธารเนี่ยก็คือสีมาแบบ อย่างขุ่นนะ <laughs> เหมือนน้ำปลา สี สีแบบว่าชาไทย
แช่ขาได้
อืมแช่ขาได้
เอาอะไรครับ
สั่งอ่ากะเพราหมูได้ไหมครับที่มีผัดพริกหยวกอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
มีผัดพริกอ่อน
ผัดพริกอ่อนอ่ะโอเคกะเพราหมูเผ็ดน้อยแล้วก็ผัดพริกอ่อนกล่องหนึ่ง
กล่อง
ครับ
กะเพราหมูเป็นน้อยหนึ่งกล่องผัดพริกอ่อนหนึ่งกล่อง
ครับ ใช่ครับ
เอาไข่ดาวไม่เอา
อ่าถ้าเป็นไข่ดาวด้วยเท่าไหร่พี่
ก็กล่องละหกสิบบาทครับ
รวมไข่ดาวหกสิบใช่ไหม
รวมไข่ดาวหกสิบ
เอาไข่ดาวด้วยแล้วกันเป็นร้อยยี่นะครับ
ย่างต่อผัดพริกอ่อนไข่ดาวหนึ่งผัดกะเพราหมูเผ็ดน้อยหนึ่งไข่ดาวด้วยอ่ะร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวจะปิดประมาณกี่โมงอะพี่ที่นี่
สองทุ่ม
อ๋อโอเคงั้นผมไปเล่นก่อนแล้วก็ <laughs> ค่อยมาเอาก็ได้เนาะ <laughs> ครับ อันนี้ก็คือ
โอ้โหสี
โห สีก็ดูแล้ว เล่นลำธาร ได้อยู่แหละแต่แต่ยาก
แต่ก็ยัง
แต่เปื้อนใช่ มีกันลื่นมาให้ด้วย ถ้าไม่มีกันลื่นเนี่ยสงสัยได้ก้นจำเบ้า อืมข้างล่างไหม
มีพับอย่างเงี้ย
อ่ะเอาไว้นี่ไว้นี่ด้วย ก็มาล้างตัวก่อน ว้า โอ้
โอ้
อ่า อ่าร้อนนะ
ดีมากเลย
ร้อนอยู่นะ แต่ก็ดีมาก
ดีมากเลยอ่ะ เออ ดีมาก
อ่า ร้อนมาก อ่า
โอ้ โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
อ่า โคตรดีเลย ดีทุกครั้งที่มา เสียดายที่เอา ลงไปในน้ำด้วยไม่ได้ ถ้าดำน้ำด้วยได้ก็ <laughs> เดี๋ยวน้องจะตุยซะก่อน
อืมไม่แน่ใจถ้าน้ำเย็นยังพอเอาลง
เออ ใช่
ถ้าน้ำร้อน
ความที่ ฝนตกนะอากาศ เย็นๆ แล้วพอมาเจอน้ำร้อนมันก็ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ กำลังดีเลย อันนี้ร้อนอยู่นะ อันนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบแปด ส่วนบ่อนู้นน่าจะประมาณสี่สิบอะ โคตรดีเลยครับ เสียดาย ไม่ได้พาเพื่อนๆและครอบครัวมาด้วย
แต่ดู
จริงๆการแช่วันที่ฝนตกอย่างนี้ก็ได้ feel อีกแบบนึง แต่เพียงแต่ว่าจะไม่ได้แช่ลำธารเท่านั้นเอง จริงๆก็แช่ได้แหละลำธารอ่ะ แต่มันก็จะ
หา
เออ
ไปปรับปรับอุณหภูมิ
แช่ แช่ได้ แช่ได้ แต่มันไม่ มันดูไม่ ไม่ ไม่สไม่
พี่ลีไม่มี
ไม่ใสแค่นี้
ปกติตรงนี้มันจะใส ใส
<laughs>
นะคะ
ก็ มันก็จะเป็นอาบน้ำแร่แช่น้ำนม <laughs> แช่น้ำโคลน อาบน้ำแร่แช่น้ำโคลน พออาบน้ำแร่ข้างหลังเสร็จนะครับ ก็
ใช่น้ำแร่น้ำร้อน
เออ มาแช่น้ำโคลนข้างหน้าต่อ
ปรับอุณหภูมิ
บรรยากาศทำให้นึกถึงตอนที่พาท็อปมาด้วย แต่ตอนที่พาท็อปมาด้วยคือมันท่วม คือมันท่วมมาตั้งแต่แบบนู่นเลยไง
อ๋อมันเนี่ยมันสูง
เออ มันสูง มันสูงตรงนี้เลย
งั้นปกติเราจะนั่งขั้นนี้ได้อันนี้ขั้นนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ
อืม อันนี้คือ คือสภาพ โอ้เสียงจะเย็นเฉียบ
น้ำป่าอะไรล่ะ
เหมือน เหมือนอยู่ในน้ำป่า อ่า
เลย บาย
ร้อน
บายไม่เล่นน้ำเหรอ
อารมณ์ประมาณเปิดฝักบัวที่สี่สิบกว่า
ก็ร้อนไปอาบไม่ได้
เออ
บาย
ไม่ใช่หนาวนะ โคตรร้อนเลย อันนี้ก็เป็นต้นกำเนิด ก็คือ ตัวน้ำร้อนเนี่ยจะออกมาจากบ่อนี้นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ร้อนที่สุด จุดที่ร้อนที่สุด ซึ่งอ้าเดือนนี้ อุณหภูมิก็จะประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศา แล้วก็ข้อควรปฏิบัติของที่นี่ก็คือ ควรลงน้ำเย็นก่อนแช่ในบ่อน้ำร้อนไม่ควรแช่เกินสามสิบนาทีนะครับ ควรรับประทานน้ำเย็นด้วยขณะแช่น้ำร้อนควรอาบน้ำเย็นหลังจากแช่น้ำร้อนแล้ว เออ เพราะว่าป้องกันไม่ให้อุณหภูมิร่างกายมัน สูงเกินอ่ะห้ามกระโดดด้วยนะ ครับบรรยากาศรอบๆดีไหมดีอยู่นะ เสร็จแล้วเราก็ลงไป แช่ในน้ำเย็นหน่อยพี่ว่าเราไปอาบดีกว่า เราไปแช่ฝักบัวดีกว่า ดูมากเลย
มันสวยไป
ถึงจริงๆก็ถ้าไม่มีบ่อน้ำร้อนก็จะหนาวนะ หนาวเลยแหละ
เออ
แต่พอดีเรามีบ่อน้ำร้อนอยู่ เราก็เลยเลือกได้ที่จะร้อนหรือจะหนาว อันนี้คือ สวยยอดเลย เออ เหมือน เอามาแมงเม่ามาเล่นไฟ เห็นไหมเห็นปะ สำหรับคนที่ชอบ ซื้อหุ้นแล้วก็ติดดอย <laughs> แช่ก็ประมาณชั่วโมงนิดๆ อันนี้มีบ่อเด็กด้วย บ่อเด็กบ่อครอบครัว เสร็จแล้วเราก็เดิน กลับ เป็นตุ๊กแกที่งูเขียวต้องคิดหนักอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
อะไรนะ
คืองูเขียวจะมาเอามันต้องคิดหนักอ่ะ เห็นแล้วแบบเออ งูเขียวบอกกูกูไม่แน่ใจละ <laughs> กูเริ่มไม่แน่ใจ
มันต้องตัวใหญ่เหมือนกัน
อืม
ไปเรียกปู่กูมากัน
คือถ้าเป็นอีเขียวปลาจิ้งจกมาโดนมันแดก <laughs> ใช่ มากระเป๋ามาเดี๋ยวถือให้ อะไรเนี่ย ลานอเนก
ฟัง
อุ้ยเขียดกบเพียบ
น่าจัง
อุ้ย จับไปเล่นได้ไหม
บ้า ขาว
ขาว
จากกันแล้วค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยดีใจด้วย
ฮะ ซื้อบ้านก่อน
เหมือนเรารู้จักกัน นาน ต้อนรับด้วย น่ารักอะไร
ไม่มีขนมฝากเลย
ไม่มี เราไม่ติดเลี้ยง ข้าว โอ๊ะ
อ่าเจอยัง อ่ะขาว ขาวกับอะไรนะแพนด้าเหรอเราชื่อแพนด้าใช่ไหม
เราไม่เรียกกันเนาะเรา
อืม แพนด้ากับคนที่ชื่อขาวเหรอครับ ครับ น่ารักทั้งคู่เลยแต่อยากรังแกหลงได้ไหมอ่ะฮะพี่ขอ อ่ะถือก่อนเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะ
กิน กินแมงเม่าปะ อ๋อ อุ้ยเอา เอาไม่กวาด
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบเข้าไปเลยแล้วก็ปิดปิดไฟ
ฉันต้องไม่กวาดแสงทางก่อน
เร็วๆสิ
กุญแจอยู่ในกระเป๋า ที่เป็นลง
หืม
หากุญแจก่อนที่ มันด่านนะ
เราคงจะเปิดไฟในห้องไม่ได้
หาไม่เจอวะ จะหาไม่ได้ กุญแจหาจริง ไม่ใช่มั้ง
ยอดมาก รองเท้าเราทั้งคู่ หืม ต้องแบบรีบเข้าเลยอ่ะจริง
คืนนี้นะครับกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับภัยแมงเม่านะครับเพราะว่าตอนก่อนออกไปเล่นน้ำพุร้อนเนี่ยเราเผลอดันเปิดไฟในห้องไว้เข้ามาในห้องเนี่ยแมงเม่านี่คือ มันเยอะมากครับมหาศาลเลยเยอะมากจนนอนไม่ได้ครับใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่า กว่าจะ เก็บกวาดแมงเม่า ออกไปจนพอที่จะนอนได้ครับ สรุปทริปนี้นะครับ ดีทุกอย่างครับ ทั้งที่พักทั้งสถานที่ที่ท่องเที่ยวทั้งบรรยากาศ เสียอย่างเดียวครับ แมงเม่า มาในวันที่ฝนตกช่วงแรกๆของเมืองกาญนะครับ คือไม่ใช่เป็นเฉพาะห้องเรานะครับคือโดนทั้งย่านครับ ตอนเช้ามาก็ไปถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขานอนไม่ได้เหมือนกันนะครับ คำแนะนำสำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่นี่ช่วงนี้นะครับ นอกจากเรื่อง แมลงเม่าเนี่ยก็คือเราป้องกันได้นะครับก็คือก่อนออกจากห้องเนี่ยเราปิดไฟไว้นะครับ ส่วนเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องน้ำนะครับควรจะเช็คระดับน้ำก่อน มานะครับว่าเป็นวันที่มีน้ำหลากมาหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมาแล้วลงแช่น้ำไม่ได้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ